เธอที่อยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน เธอที่อยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน
ในคลิปนี้นะคะน้ำสิกอยากจะมาชี้แจงให้กับพี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ คือตอนนี้มีเพจปลอมเยอะมากๆเลย แล้วก็มีลูกค้า ประมาณสี่ห้าคนแล้วค่ะที่ทักมาหาน้องมิวสิกว่าน้องมิวสิกไม่ได้จัดส่งสินสินค้าให้เขานะคะ ซึ่งจริงๆเขาไม่ได้สั่งที่น้องมิวสิกเลย เขาไปสั่งอีกเพจหนึ่งซึ่งเป็นเพจปลอม น้องมิวสิกก็ไม่อยากให้เจอเหตุการณ์แบบนี้ วันนี้น้องมิวสิกก็เลยอยากจะมาชี้แจงนะคะ เพจจริงของน้องมิวสิกเนี่ยจะมีลูกศรสัญลักษณ์ติ๊กถูกและมีผู้ติดตาม เจ็ดแสน คนตามภาพที่น้องมิวสิกขึ้นให้เลยนะคะ แบบนี้เลย ส่วนเพจปลอมนั้นไม่มีสัญลักษณ์ใดๆ และมีผู้ติดตามแค่ร้อยกว่าเท่านั้นนะคะ เอ่ออยากให้ทุกคนนะคะเอ่อสังเกตที่โปรไฟล์ก่อนที่จะสั่งสินค้า เพราะว่าน้องมิวสิกไม่อยากให้เจอเหตุการณ์ที่ให้แบบโอนโอนเงินไปแล้วแต่ไม่ได้รับสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากให้เจอมิจฉาชีพ อยากให้ทุกคนสังเกตที่โปรไฟล์ก่อนนะคะ ตอนนี้เพจปลอมเยอะมากๆเลย ฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดสแปมให้ด้วยนะคะ แล้วเขาพยายามสร้างโปรไฟล์ให้แบบเหมือนจริงมากๆเลย แต่ เราสามารถดูที่ผู้ติดตามได้ แล้วก็ตัวลูกศรติ๊กถูกได้นะคะ เพจปลอมเนี่ยจะไม่มีลูกศรติ๊กถูก แล้วก็ผู้ติดตามเนี่ยประมาณแค่ร้อยกว่าเองนะคะ รู้สึกขอบคุณสำหรับลูกค้าที่แจ้งมานะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะเขาก็บอกน้องมิวสิกน้องมิวสิกก็ไม่เห็นนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วกับพวกนี้อ่ะแบบมัน แย่มากๆเลยอ่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ รักและ support น้องมิวสิกมาตลอดเลย ก็ไม่อยากให้เกิดอะไรแบบนี้เลยอ่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เธอเหมือนกับแสงไฟ ที่ไม่เคยจะดับแสงไกล ก็ยังเจอจะรัก ฉันเห็นเธอเพียงคนเดียวท่ามกลางความมืดมิด ทุกครั้งที่โลกฉันดูมืดมนเธอเหมือนกับแสงไฟ ที่ไม่ใช่ไฟประดับแสงไกล ก็ยังเจอจะรัก เธอคือพลังงานที่ฉันต้องการ เธอคือไฟนำทางในยามวิกาลแสงไฟ ที่ไม่เคยจะดับแสงไกล ก็ยังเจอจะรัก ฉันเห็นเธอเพียงคนเดียวท่ามกลางความมืดมิดทุกครั้งที่โลกฉันดูมืดมนเธอเหมือนกับแสงไฟ
Juan. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán.
ตอนเดินลงก็ง่ายอยู่หรอก <laughs> แต่ตอนขึ้นแอบเหนื่อยนิดนึง เนื่องจากรถไถพังนะคะทุกคนก็เลยต้อง ใช้จอบมาขูดก่อนนะคะ รถไถ เป็นอะไรไม่รู้อ่ะไม่มีแรง
ไม่มีแรง
<laughs> รถไถไม่มีแรง สงสัยน่าจะต้อง
สงสัย
เสียตังค์อีกละ
สงสัยหัวเตียบอก
<laughs> สงสัยหัวเทียนบอดนะคะใช่ไหมแม่
อืม
รถไถก็มา มาพัง
ไม่สบาย
<laughs> รถไถก็มาป่วยตอนนี้อีกนะคะ ต้องเสียตังค์อีกแล้วมั้งเนี่ยน้องไม่สิกอ่ะ เตรียมปลูกข้าวนาดอยแล้วนะคะนี่โอ้ทำไมแป๊บๆเวลาไปไวมากเลยแม่นี่จะกลางปีแล้วนะเนี่ยเนาะ อ๋อทุกๆปีน้ำสิก็จะถ่ายบรรยากาศการปลูกข้าวนาดอยให้ทุกคนได้ชมแล้วเนาะปีนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะกลับมาไวได้ขนาดนี้ ก็หลายปีแล้วอ่ะรถไถที่ใช้ก็หลายปีละก็คงน่าจะ ถึงเวลา
สบายนะ
ก็คงน่าจะถึงเวลาที่จะต้องซื้อใหม่แล้วมั้งคะเนี่ย ตอนนี้ก็มีคุณพ่อกับพี่นะคะกำลังขุดอยู่ แล้วก็ต้องทำคันนาให้ดีด้วยนะคะเผื่อน้ำรั่วออกไปนะแม่เนาะแปลงกี่แปลงแล้วเนี่ยที่ขูดหนึ่งสองสามสี่สี่แปลงแล้วนะคะที่ขูด โอ้ไส้เดือนแม่อ่ะมาดูมาดูไส้เดือนไส้เดือน อันนี้คือปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะนี่ตอนแรกน้ำสิก็กลัวนะไส้เดือนเนี่ยไม่กล้าไม่กล้าจับนะ ว้าวใหญ่มากเลยแล้วก็ดินดีด้วยนี่ทุกคนเห็นไหม มันเป็นดินดินแบบไส้เดือนเยอะอ่ะ มันก็เลยดีมารอลุ้นกันอีกว่าปีนี้เนี่ยจะได้ข้าวสวยไหมนะคะ มาเดี๋ยวลองขุดดูสิ เออน่าแล้วดูชายังไง อันนี้เราก็จะเอาเศษอะไรออกด้วยนะคะ ก็ขุดไป ก็ต้องเอาจอบขุดไปก่อนนะคะ
มาท้ายคือ
ฮะ
ท้ายคือยังไม่
ดีที่ไม่มีแดดเนาะอากาศดีมากเลยค่ะ อ๋ออากาศดีมากทุกคน น้ำมิสิกอะชอบการปลูกข้าวนาดอยแล้วก็ข้าวไร่นะเพราะอะไรรู้ป่ะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สนุกมากแล้วก็รู้สึกแบบ เอ่อยิ่งข้าวนาดอยนะ เวลาปลูกข้าวใช่ไหมคะ ชาวบ้านหรือว่าแบบหลายๆคนเนี่ยมาปลูกด้วยกันแล้วก็คนได้กินข้าวกลางวันด้วยกันแบบคนเยอะๆยิ่งกินแบบยิ่งกินที่สวนด้วยแล้วก็ยิ่งคนเยอะๆเนี่ยกินข้าวอร่อยมากน้ำสิกชอบบรรยากาศตอนปลูกข้าวนาดอยมากเลยค่ะเป็น feel แบบดีอ่ะมีเสน่ห์อ่ะทุกคน อยากให้ได้อยากอยากถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ค่ะไปค่ะเดี๋ยวพาไปชมว่ารถไถเป็นอะไรนะคะไปดูสตาร์ทติดแต่ว่าไม่มีแรงทุกคนมันเกิดจากอะไรอ่ะ
啊，自己抢啊！
มาแผ่ละอ่ะโบ ซื้อได้ซื้อใหม่แล้วก็บอ หัวเทียนเราตอนนี้น้ำมันเครื่อง อ่ะตอนนี้พ่อลองใส่น้ำมันเครื่องดูนะคะเกี่ยวไหม เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้ทำหมด <laughs>
สารพัดช่าง ทุกอย่าง เรียนรู้ ไป
แต่ว่า อ๋อสตาร์ทติดแต่ว่าไม่มีแรงหรือเปล่า
ว่าว่า
เกิดจากอะไรอ๋อ ไม่มีแรงแบบอ๋อ
เออ ว่าว่า
มัดมัด
อ๋อให้ว่าจ่อฮะ
เอเอเอ
เออเออ
หมอยี่ก็ไปแฮมาจ่อก็ไป อ๋อไม่มีแรง กะหมออ่ะกะหมอถึงกันนะ อาจินไม่เกี่ยวนะ รถไถไม่มีแรงเกิดจากอะไรคะทุกคน หรือว่ามันแก่แล้ว <laughs> อ๋อสงสัยการใช้งานหรือเปล่า
เติมพลังให้ <laughs>
แต่ก็หลายปีแล้วนะเนาะ หลายปีแล้ว แต่มันก็ต้องมีวิธีหรือเปล่าแม่ทำไมถึงไม่มีแรงมันก็ต้องมี
啊，人啊要钱啊！
หรือเกี่ยวกับแบตเตอรี่หรืออะไรสายอะไรไหม
我点了，
หัวเทียน
我点那嘛那么个啊，这边还抢了，
ฮะ
抢着我头也赢啊！
โอ้โห
<laughs>
น่าต้องซื้อใหม่แล้วมั้งเนี่ย ตอนนั้นซื้อสองหมื่นแปด
哦，好嘞，好嘞，
มีถูกกว่านี้ไหมคะ
好嘞。
<laughs> มีใครพอแนะนำได้บ้างคะรถไถไถ แบบเล็กๆแบบนี้มันสะดวกดีแต่ถ้าใหญ่เกินไปเรารู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดอ่ะ
哎，就没得你多钱呢？
อากาศดีมากทุกคน นี่เห็นไหมกระท่อม กระท่อมพักผ่อนพักใจพักกาย <laughs> เป็นไงบริการเฮา ขี้อ้อนสุดๆ เอ้า เอ้า ทำอะไร <laughs> เดี๋ยวตัวพอได้แล้วเลยเจ๊เป๊ปซี่ มาเดี๋ยวขี่ ขี่เป๊ปซี่ลงไปแล้วนะ วู้ <laughs> ช่วงนี้ก็มองไปทางไหนก็จะเห็นแบบ วิวเขาสวยๆ เห็นท้องฟ้าสวยๆ เขียวขจีสวยๆ โอ้ยคุณแม่เก่งมากเลยค่ะ ให้มีมุมหลายๆมุมให้ได้เห็นนะคะ หลายคนสงสัยใครเป็นตากล้องนะคะ คุณแม่น้องสิกเอง <laughs> เก่งไหมทุกคน มีคนชมคุณแม่ด้วยนะ ว่าคุณแม่ถ่ายคลิปแบบไม่สั่นเลยนะคะ ต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยที่ตั้งใจถ่ายให้ทุกคนได้ชม <laughs> อากาศดีปะ ได้เวลาไปไถนาแล้วค่ะ เตรียมตัวไปแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ ลมกำลังมาขอรับลมก่อนได้ไหม ว้าว ยอด ดีมาก ลมเย็นมาก แม่ ดีมากเลยอะทุกคน ลมเย็นมาก อุ้ย กระท่อมจะปลิวไหม คลิปนี้ก็ให้ได้ฟังเสียงลมไปนะคะ ดีจัง วิวดีมากนะแม่นะ
ค่ะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ใครสวยแม่
ลูกสาวสวย <laughs>
<laughs> ถูกใจ เดี๋ยววันนี้ทำกับข้าวให้กินนะคะ <laughs> โอเค มาเดี๋ยวเตรียมตัวไปไถนากันค่ะ ชมกระท่อมบนดอยตรงนู้นนะคะ วิ่งออกกำลังกาย วิวโคตรดีเลย อยากนอนตรงนี้สักสองชั่วโมง อากาศดีมาก ต้องจัดทริปพาทุกคนมาวิ่งขึ้นดอยแล้ว ดีมากเลยค่ะทุกคน ลมเย็นมาก ช่วงนี้ก็ฤดูปลูกข้าวนะคะ พลาดไม่ได้เลย ช่วงฤดูปลูกข้าวเนี่ยก็ต้องพามาชมบรรยากาศ แล้วก็การปลูกข้าวนาดอย แล้วก็ปลูกข้าวไร่นะคะ ข้าวบนดอยเดี๋ยวพาไปชมค่ะ ปลูกข้าวนาดอยเนี่ยเราต้องหว่านเมล็ดเอาไว้ก่อนนะคะ แปลงหนึ่งเนาะ นี่ เริ่มโตแล้วนะคะสวยมากค่ะเขียวมากเลยสวยมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นข้าวที่เราหว่านไว้นะคะเพื่อที่เราจะถอนกล้าข้าวนะคะมาปลูกปลูกที่แปลงตอนนี้ก็มีคุณตานะคะแล้วก็มีพี่มาช่วยขุดแปลงนะคะพรวนดินเนาะนี่เคลียร์พื้นที่เริ่มปลูกข้าวนาดอยแล้วค่ะแต่ทุกคนฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ยคือเขาปลูกข้าวดอยข้าวไร่อะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาไปชมป่ะ ปลูกข้าวไร่เขาเรียกว่ารอแต่น้ำฝนอย่างเดียวแต่ว่าแปลงตรงเนี้ยที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยก็คือใช้น้ำที่กักเก็บเอาไว้ด้วยแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยเหมือนกันได้จากน้ำฝนด้วยนะคะ แล้วทุกคนเห็นกระท่อมตรงนั้นไหม ชันมากเลยนะเนี่ยเดินขึ้นไปแต่เดี๋ยวน้ำสิจะขึ้นไปถึงนู่นเลยค่ะตรงกระท่อมตรงนู้นเลยนะคะแล้วก็จะถ่ายวิวลงมาฝั่งนี้ให้ได้คนได้ชมกันว่าสวยขนาดไหนนะคะไป เข้าดอยนะคะไม่จำเป็นต้องใช้รถไถในการพรวนแต่ต้องแต่ว่าต้องใช้คนเนาะเป็นสองคู่ก็คือผู้ชายก็จะใช้เสียมในการขุดหลุมแล้วผู้หญิงก็หยอดข้าวไปนะคะก็จะเสร็จไวหน่อยแต่ว่าการปลูกข้าวนาดอยก็คือเราต้องมีรถไถด้วยนะคะเพื่อพรวนดินเนาะเพื่อแบบว่าไถไถพรวนดินเนาะเวลาปลูกข้าวก็จะได้ง่ายนะคะเดี๋ยวน้ำสิกจะพามาชมบรรยากาศกันไถนาด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้พาไปชมข้าวไร่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมกระท่อมบนดอยตรงนู้นนะคะเห็นไหมแม่ ไป
ได้ถือเป็น
มีอีกหลายแปลงเลยค่ะที่ยังไม่ได้พรวนนะคะก็เดี๋ยวเราจะใช้รถไถในการพรวน ไปได้ไหมคะแม่ อ่าน้ำสิกตัวเบาได้อยู่ อู้สวยมากเลยค่ะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกดี อย่างที่บอกค่ะทุกคนการปลูกข้าวไร่เนี่ยข้าวบนดอยเนี่ยหญ้าจะเยอะมากเราต้องมาถางหญ้าประมาณ สองสาม รอบเลยที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นหญ้านะคะเดี๋ยวชาวบ้านเขาก็จะมา เอ่อ เอาหญ้าออกเหมือนกันนี่ ให้ดูข้าว ข้าวที่ปลูกแม่สวยมาก ฝนตกดีค่ะช่วงนี้ก็เลยข้าวสวย ว้าวดูตอนนี้ น้ำสีจะพาทุกคน ไปชมกระท่อมตรงนู้นนะคะแล้วก็ชันมากๆด้วย ถือว่าออกกำลังกายเดี๋ยวแม่รออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูลองวิ่งขึ้นไป แม่ไหวไหม
ไว้ค่ะอ่ะคือแล้วแม่
โอเค ได้อยู่บริหารถือว่าออกกำลังกายยามเย็นนะคะไปสิไปเร็ว มา ตามมาเลยค่ะ ระหว่างทางก็เป็นข้าวไร่นะคะสวยมาก สวยมาก อ่าไปสิอุ้ยชันมากเลยแม่ เนาะ อันน่าชันหน่อยสิ แม่เหนื่อยไหม
เหนื่อย
มา แม่เหนื่อย หนูก็ลืมไปตากล้องก็เหนื่อยเป็นนะ โอ้โคตรชันเลยค่ะทุกคนเห็นวิวข้างหลังไหมคะเป็นพื้นที่ปลูกข้าวนาดอยของบ้านน้ำสิกเองแต่ว่าตรงข้ามอันนี้เป็นของคุณน้านะคะ หายใจเข้าลึกๆไหวไหมวัยรุ่น
ไหว
ข้าวสวยมากเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
สวยอะดู หายเหนื่อยแล้วนะคะไปทุกคนลุยกันต่อขึ้นไปข้างบนนู่นเลยนะคะกระท่อมตรงนู้น ซิไปแล้ว วิ่งวิ่งออกกำลังกายโอ้โหโอ้โหมาแล้วไปซิมา มาแล้ว
别信我个คุกกี้
โอเคมา อุ้ยแม่ ออกกำลังกายขา สุดยอด คุกกี้ ไหวไหม จะถึงแล้วจะถึงแล้ว นะคะ ใกล้แล้วทุกคน สวยมาก ว้าว ใกล้ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงแล้ว ไม่ค่อย แม่ แม่ไหวไหม
ไหว
สองยกค่ะ เพราะว่าไม่ได้แบบวิ่งนานมากทุกคนแล้วก็น้ำสิกก็ขึ้นมาไกลอยู่นะแล้วก็ชันด้วยนี่ก็จะถึงกระท่อมที่ น้ำสิกจะพาทุกคนมาดูแล้วนะคะไป ลุยกันต่อ ว้าดู โอ้ยขอข้าโจล่าล่ะ โอ้ยแช่น่ะในมืออ่ะเอ โอ้ยอยู่ขวาหน้ามืออ่ะแช่สิเนาะ ตัวนี้ยังหมูอันนั้นนอล่างคงอ่ะ
我也没多少，这这也没哎。
ถึงแล้วทุกคน กระท่อมของเรา วิวโคตรดีเลย ถึงแล้ว แล้วดู ส่องลงไปแม่ ชันมาก ชันมาก นู่นค่ะที่น้ำสิกเดินขึ้นมาตรงเมื่อกี้นะ ว้าว ฝั่งนี้ก็ปลูกชาขั้นบันไดไว้นะคะ เออสุดยอดนะคะ ฝั่งโน้นเป็นพื้นที่ปลูกชาขั้นบันไดของบ้านน้ำสิกนะคะแล้วก็อันนี้เป็นนาเนาะนาที่บ้านน้ำสิกจะปลูกนะคะ ว้าว อากาศดีมาก สวยอ่ะแม่ดู มุมนี้ก็สวย ไปเดี๋ยวพามาชมกระท่อมข้างในก่อนว่ามีอะไรบ้าง โอ้ ขอนั่งพักก่อนได้ไหม นอนก่อนนะ หลับก่อนนะบ๊ายบาย good night โอ้ยลมเย็นมาก อยากนอนตรงนี้สักสองชั่วโมง นี่ก็เป็น ที่พักผ่อนนะคะเป็นกระท่อมแล้วก็มีที่ทำกินทำอาหารกินที่นี่ด้วย โอ้ยลมเย็นมากแม่ feel ดีมากทุกคนมีใครอยากมาเที่ยวไหมบอกคอมเมนต์น้ำสิกด้วยใครอยากขึ้นมาเที่ยว เดี๋ยวต้องจัดทริปพาทุกคนมาวิ่งขึ้นดอยแล้ว <laughs> เนาะแม่เนาะ ดีอ่ะดีมากคือรู้สึกแบบ สดชื่นมาก โอ้โห ดีสุดๆแล้วฝนก็จะตกแล้วนะข้าวเริ่มโตเต็มที่เนี่ยจะสวยมาก
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้า ครวญหา โอ้ใจ นะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ ฮู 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 ฮู